เมื่อวาน ดู เขาขี่หลังกันยังไงนะเต
ลองขี่ลองไปขี่หลังให้ดูหน่อยสิ
บอกว่าไม่ เอาเว้ยลงเว้ยลงเว้ย
บอกว่าไม่ชอบขิงไง
เอาเตเล่นเอาเตได้ดูป่ะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เออไม่รู้
อ่ะไม่ได้ดูจบเลย
อ่ะจบละ
จะให้เล่นซีนนะโอ้โหซีน
ไหน
ซีนไม่น่า
ลองบอกบทไหมลองบอกบทไหมมีมีอะไรไหม
บท บทเนี่ยไว้เนี่ยจะเป็นคนแบกอยู่
อ่ะปึ๊บ
แล้วแล้วนาราเนี่ยจะเป็นคนขี่หลังแล้วก็บอกว่าผู้หญิงอีกคนนึงชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผู้หญิงอีกคนนึงชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเขาเขานาราเขาจะ
อ่ะสมมติชื่อเตไปสมมติ
อ่า นารา
ต้องขี่หลังเหรอ
นาราก็จะพูดว่าเนี่ยอ่าสมมติชื่อเตคือคือนาราเอ้ยมั่วไปแล้วนะ
ขอโทษด้วยครับ
อ่ะช่างเอาแค่บทพอ
อ่ะชื่อเอชื่อเอ
A R A
เอเนี่ยนาราก็จะพูดว่าเอเนี่ย ไว้เออไว้เนี่ยถ้าเกิดจะหาแฟนเนี่ยต้องหาแฟนให้ได้ดีกว่าเอนะเพราะว่าเอเนี่ยไม่เห็นสวยเลยนู่นนี่บ่นบ่น
อืม
ไว้ก็เลยตอบว่าได้ครับถ้าผมจะหาแฟนเนี่ยผมจะหาให้ได้อย่างพี่นาราเลยครับอ่า
เออ
ซึ่งแบบ
น่ารักไหม
ไวโวน่ารักมากไวโวเล่นดีมากไวโวได้ยินไหมพี่
น่ารักมาก
ไวโว ไวโวเล่นดีมาก
ได้ใครใครหิวๆก็ไปซื้อขนมจีนไว้กินได้นะครับที่ชั้นสาม
อ่าครับผม
ขายของครับผมขายของ
ใช่
ช่วง tie-in กันหนักๆนะฮะแล้ว
แล้วตกลงเราเล่นเรื่องซีนนั้นไหมฮะ
อ่ะ
ไม่เล่นละเหนื่อย
เล่นดีกว่า
เหนื่อยเดวว่าเหนื่อย พักก่อน
อ่ะกี่หลังอ่ะกี่หลังอ่ะ